อืมคั่วอืม อืม
อืม หอมเข้าดังเลยครับพี่น้อง มื้อนี้มา
ใส่ตามน้ำนอง
คั่วงัวน้อยครับ
อืม
ใส่น้ำลงไป
แล้วก็น้ำมัน
อันนี้เราก็คั่วเนื้อ ผสมกับ เครื่องแกงเนาะ ขิงข่าตะไคร้ พริกแกงครับ กับกะทิ เราก็สิคั่วเนื้อไปให้มันสุกก่อนครับบัดนี้ เอาน้ำมาใส่จักหน่อย หอมห่วยเลยครับมื้อนี้ เป็นตาแซ่บคักครับ มาเด้อ กินแลงนำกันครับ
อืม มันข้นจักหน่อยกันค่ะ ค่ะ
นี่ก็สิเป็นวิถีของเราเนาะครับ เฮ็ดแนวกินแลงแซ่บแซ่บนำกันครับมื้อนี้ ได้เนื้อวัวมา มาคนใส่กับพริกแกงกับกะทิ ให้มันเข้ากันคักคักครับพี่น้อง กับเครื่องเทศเรา กับขิงข่าตะไคร้นี่ล่ะครับ มื้อนี้เราได้เมนูแกงเผ็ดเนื้อใส่ฟักทองครับ กำลังร้อนร้อนครับ ผมก็ร้อนครับพี่น้อง แนวกินแลงตามวิถีบ้านเราครับ ยามแลงมาก็หาแนวกินใหม่ใหม่แซ่บแซ่บนำกันครับ อืม ก็คั่วให้มันสุกสุกครับพี่น้อง น่าจะได้ที่แล้วล่ะครับผม โอ้ เป็นตาแซ่บคักครับ อืม เร่งไฟให้อีกจักหน่อยให้มันบึ๋มบึ๋มขึ้นให้มันสุกคักคักครับ เติมน้ำไปอีกนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ จวดเข้าไปครับพี่น้อง ใส่เข้าไป โอ้ ฟดปรุงเป็นตาเข้ากันเป็นตาหน่ายครับ อ่า ฟักทองหรือบักอึบ้านเราเนี่ยนะครับ ทีเนี้ยเราคั่วเนื้อได้ที่แล้วกับน้ำ เราก็จะเอาฟักทองมา ใส่ลงไปในหม้อครับพี่น้อง ไทยบ่ถ่องก็อยากเว้านำเขา เว้าลาวตกไทยวันนี้ครับ มาบักอึแกงใส่ลงไปครับ อืม เพราะว่าเราคั่วเนื้อได้ที่แล้ว ฝาหน่วยแล้วครับ โอ้ย เหลืองห่วยๆแดง เป็นตาแซ่บคักครับ เราจะคั่วบักอึใส่กับเนื้อแล้วบัดนี้ ให้มันเข้ากันคักคักเลยครับ เป็นไดครับพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากแยงในมื้อนี้ ของแท้แซ่บแน่นอนครับผม มากินแลงนำกันเด้อครับ โอ้ สีสันนะครับ สวยงามน่ารับประทานอีหลี น่ากินอีหลีครับพี่น้อง ทีเนี้ยเราก็จะปรุงเครื่อง ครับ เพิ่มความสดชื่น ความหวาน ก็เลยใส่น้ำตาลจักหน่อยพี่น้อง แซ่บ แซ่บนำกัน อา ของขาดบ่ได้ครับ ผงนัว จวด นิดนึง อาจจะไปอีกนิดนึงครับ หัว
ให้นิดนึงหรือว่าเหลือมันบ่
อืม
ก็มันเหลือหน่อยเดียว
หาย แม่น ครับ เพิ่มความกลมกล่อมด้วยเกลือครับผม เฮ้ย หดบุ๋งบุ๋ง อยากให้ได้ ได้กินนำกันเนาะครับ โอ้ย กินข้าวมาดังนี้ครับ เนี่ย เรา เราจะใส่ทั้งเกลือแล้วก็น้ำปลาครับผสมกันเพื่อรสชาติที่เรากลมกล่อมที่น่ารับประทาน มันจะเข้ากันอย่างดีครับพี่น้อง วิถี อืม เราสิคนคักๆเลยครับพี่น้องบัดนี้
โอ้ยบักอื้อสุกบัดนี้
อืม เราก็สิคนไปเรื่อยๆครับ เพิ่มไฟความแรงขึ้นจักหน่อย การปรุงรสเรามันก็สิเข้ากันอย่างดีครับ รอให้บักอึสุกจักหน่อย เราก็ยกลงแล้วก็รับประทานได้เลยครับ
กินกัน
โอ้ ฟด สวยงามมากครับผม
ปิดฝาไว้ให้มันสุกก่อน
ก็สิปิดฝาไว้ให้มันสุกคักๆก่อนเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวแซ่บๆแลงยามแลงนำกันครับ สวัสดีครับ
เมนูเมนูอะไร
แกงเนื้อ
แกงแกงเผ็ดเนื้อ
แกงเผ็ดเนื้อ
ใส่หมักอือหรือว่าผักฟักทอง ปิดไว้ก่อนนะคะปิดฝาไว้ให้
สวัสดีครับ